โอ้ เดก้าเดก้า เออหล่อแล้ววะ มาลงมาโอ้รถเยอะจัด <coughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ก็ยังอยู่กับทีมงาน เสียรงแล้วก็ทีมงานเจนุชครับ ที่สุรินทร์ อ๋อ เมื่อกี้ก็ ทีมช่างก็ทำงานเอ้ยไม่ใช่ทำงานทำการ ไล่น้ำมันนะครับ น้ำมันโซล่า ก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้ว โอ้เสียงเดินหอบ ยังไงลูกเพ่ <laughs> ร็อก เดก้ามันต้องทรงนี้แหละครับ มันถึง หล่อ แต่ถ้าร็อกนี่ได้หมดเลยนะ ร็อกนี่ได้ทั้งยุ่นได้ทั้งไฟ แต่ว่าเจ้าเดก้านี่แต่งแนวยุ่นไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แต่งได้ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับยุ่นเท่าไหร่ โอ้โห แต่ร็อกได้หมดยุ่นก็ได้ไฟก็ได้ น่าจะปกติแล้ว น่าจะควันท่วมแหละคันนี้ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับจะ5 โมงแล้วไป โอ้ โอ้ โอ้ไม่มีควันเลยครับ ไม่ควันก็แรงได้ครับ อ๋อ เจ้าร็อกกับเทอร์โบเหมือนกันนะครับ โอ้ อ๋อ มาละ ไอ้หนุ่มผมยาว แต่ทุกวันนี้ผมสั้นแล้ว25เรียนเชิญเด้อ คนละนิดคนละหน่อยครับ25อำเภอลำดวน นะครับ ทีมงานรถดำสุรินทร์นะครับ เรียนเชิญ นะครับใครว่างก็ไปครับ25วันอาทิตย์ งานช่วยเหลือคุณยายครับสร้างบ้านให้คุณยาย นะครับ ก็จะมีการถมที่ครับ ถ้าไปกันเยอะก็คนละเที่ยวก็จบนะครับว้าว โอ้ รอบเร็วแน่นอน โอ้ ทางเริ่มพังนะครับตอนนี้ อ๋อเซียนเองเซียนเอง SX40 เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มา คันนี้โบไหมคันนี้ ติดโบยังโอ้ยังครับยังแปรดอยู่ อ๋อ หลายคนยังยึดอาชีพนี้อยู่นะครับบางคนเลิกแล้ว เนื่องจากว่า ไปไม่ไหวน่าจะไม่ถูกโฉลก <laughs> บางคนก็ เลิกแล้วนะครับบางคนก็ยังทำอยู่นะครับ ยังไหวอยู่ สู้กันต่อไปครับ ถามว่าธุรกิจนี้ตันไหม ไม่ตันครับ แต่ว่า งานก็จะ คือแย่งกันทำครับ ราคาก็ ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่า รถ เยอะครับ ทำมาเยอะ อ๋อ เออ โอ้ โอ้แตะคลัตช์ด้วยอ่ะโอ้ย เออแตะคลัตช์ช่วยเว้ย ไม่รู้รถหมดหรือยังครับ เลือกเอาเลือกเอา โอ้ยหม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้ โอ้แรงครับวะคันนี้ โอ้ แตะคันเร่งนิดเดียวเองอะ โอ้ รถล่อรถล่อ เจ้านมเย็นมันต้องจัดทรงนี้บ่ อ้าว ว้า ถอยตูดมาด้วยนะ มาโอ้ คนรอ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ทางเริ่มเละแล้วครับตอนนี้ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับมีแต่รถแรงๆครับ โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวชวนไปงานบุญหน่อยสิ อันนี้รถใครครับนี่
ของตัวเองนะครับ
รถพี่เลยเหรอ ออกมานานยัง
ความ7 เดือนนะครับ
ฮะ
6-7 เดือนนี่เลยครับ
อ๋อเหรอ25เรียนเชิญไปงานบุญหน่อย
ที่ไหนครับ
ลำดวน ไปไหม
ไปครับผม
รู้ไหม
นะครับ
งานนี้รู้ไหม
รู้ครับ
วะไปวะ
ครับ
พี่อยู่ไหนอ่ะบ้านไหน
ที่ผมอยู่สลักใดนี่
อ๋ออยู่สลักได้เหรอโอ้ รถสุรินทร์ รวมพลคนสุรินทร์เลยนะ25นี้ มายังไม่หมดนะครับ โอ้ โอ้ น่าจะปิดท้ายกับคันนี้แหละ โอ้ เอาเพิ่มไฟเหรอเนี่ย มีเพิ่มไฟตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้โห สวัสดีครับ เพิ่มไฟป่ะ เพิ่มนานยังไฟอ่ะ
ให้สองไอ้ครึ่งเดือนครับ
ว่ะ มา โอ้ มา โอ้หน้ามุดเลยอู้ โอ้ โอ้ยควันท่วมเลย ไม่ธรรมดา อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวบ๊ายบายกับคู่นี้ครับ เสียดายไม่ได้มาตอนเปิดบ่อใหม่ๆครับทางโคตรโหด วันนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ก็ พอได้พอได้ โอ้โหมายังไม่หมดนะเนี่ย มา โอ้ โอ้ เออ เออ มาหมอบุญ เออ แหม แกรักษาหม้อแกดีมากเลย เอ้มีรถไถทำทางอยู่ อย่าเพิ่งไถหมดสนุกเลยโอ้ย <laughs> ไปไถตอนเลิกงาน มาปิดท้ายคู่นี้แล้วกัน พอดีครับ5 โมง เลิกงาน5 โมง มา อู้ เรียบร้อยเลยเสียดาก โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สู้กันต่อไปครับ สองมือสองไม้ ไม่ไหวอย่าฝืน บ๊ายบายครับผม